มากันที่ข่าวหนึ่งนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ลงพื้นที่นะคะพบปะกลุ่มชาติพันธุ์มานิโอรังอัสลีในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะค่ะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มานิตามพระราชดำริค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนางสิริวิมลพงษ์อักษรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสและคณะได้ลงพื้นที่พบปะชาติพันธุ์มานิโอรังอัสลีในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะพร้อมได้ซักถามความเป็นอยู่และมอบถุงยังชีพโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อรับทราบความเป็นอยู่ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวโอรังอัสลีให้ดียิ่งขึ้นให้สามารถเข้าถึงบริการทางภาครัฐได้อย่างสะดวกตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงห่วงใยกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อาจตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่ไม่หวังดีแสวงหาผลประโยชน์
ซึ่งชาวโอรังอัสลีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มสุดท้ายที่ยังคงมีวิถีดำเนินชีวิตแบบคนป่าเดิมนั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่เทือกเขาสันกลาคีรีมาก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็เคยได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งเสด็จเยือนพระสงฆ์นิกรชาวบ้านดุทรงยอนะครับปัจจุบันก็แยกย้ายกลุ่มเป็นจำนวน ห้า กลุ่มด้วยกันนะครับมีข้อมูลบอกว่าจากการสำรวจที่อยู่อาศัยวิถีชีวิตและสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆรวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตการศึกษาพบว่ากลุ่มชาติพันธุ์โอรังอัสลียังไม่เข้าถึงสิทธิหรือว่าสวัสดิการขั้นพื้นฐานของรัฐและยังไม่ได้รับสถานะบุคคลตามสัญชาติไทยนะครับ อย่างไรก็ตามครับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับทางสำนักงานทะเบียนอำเภอจะแนะจะทำการเพิ่มชื่อในระบบทะเบียนราษฎร์และถ่ายบัตรประชาชนทั้งหมด ห้าสิบสาม คนด้วยกันนะครับเพื่อให้กลุ่มชาวมานิโอรังอัสลี ได้รับสิทธิการเป็นพลเมืองมีการถ่ายทอดความรู้ในการปลูกผักทางด้านสาธารณสุขก็ได้ฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มแรก สิบสาม คนและเข็มที่สองทั้งหมดให้อีก ห้า คนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ด้วยนะครับข่าวนี้เพราะว่า ในผืนแผ่นดินไทยก็จะมีกลุ่มหลากหลายชาติพันธุ์อยู่เยอะมากมายและกลุ่มนี้ถือว่ายังเหลือไม่เยอะแล้วนะครับในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับก็มีมาฝากกันนะครับ